ณ วัดเวฬุวนาราม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ได้ร่วมอัญเชิญผ้าไตร ปัจจัยต้นกฐิน และบริวารกฐินรอบโบสถ์ร่วมกันด้วยบรรยากาศคึกคักบุญบันเทิง จากนั้นคณะประธานกฐินตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำกล่าวคำถวายพระกฐิน พร้อมทั้งน้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโยแด่คณะสงฆ์ ทางด้านของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ก็ได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่คณะสงฆ์ โดยบรรยากาศการทอดกฐินในครั้งนี้เป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ ที่ทุกท่านได้ทำร่วมกัน ซึ่งผู้นำชุมชน คณะประธานกฐิน และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ก็ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของชาวพุทธ ที่ทุกท่านได้ร่วมกัน เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่วนงานบุญบรรยากาศในพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัดพูนพิมลราช อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ก็มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก ในการนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมถวายกฐิน ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐิน ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ซึ่งสร้างความประทับใจแก่ผู้ที่ได้พบเห็นริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินในครั้งนี้ จากนั้นได้ประกอบพิธีทอดกฐิน โดยได้รับความเมตตาจากพระครูใบดีกาธนพล กิติปัญโย เจ้าอาวาสวัดพูนพิมลราช เป็นประธานสงฆ์ ส่วนคุณสายสุนี ฤทธิ์สุข คุณไพรัตน์เชิญพึ่งและครอบครัว เป็นประธานกฐิน ส่วนกัลยาณมิตร กวิตายมจินดา เป็นผู้แทนคณะศิษย์ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้คณะประธานกฐิน ผู้แทนคณะศิษย์ รวมทั้งพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ก็ได้น้อมถวายผ้ากฐินและปัจจัยกฐินแด่คณะสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติของพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่มีความตั้งใจมาร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ อีกทั้งยังได้ร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพุทธบริษัทสี่อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ณ วัดอ่างศิลาจังหวัดชลบุรี โดยผู้แทนคณะศิษย์ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินร่วมกับพุทธศาสนิกชน ก่อนที่จะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรกฐิน และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ซึ่งการที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายมาร่วมทอดกฐินในครั้งนี้ ชาวบ้านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งค่ะ นับว่าเป็นภาพอันงดงาม ที่เราได้เห็นถึงความสามัคคีของพุทธบริษัทสี่ที่จะนำพาพระพุทธศาสนาไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งยังได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ สละทรัพย์เพื่อต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ